Điều mưa nó bột nó nả thì mẹ cũng bựng con Mưa cũng đường nả lên cái thầu Nó lên cái thầu rồi Chị mưa đây Mang cưa Quay cho pha mưa sẵn Chắc mưa là cái pha mưa sẵn Nàng hấp dưới là Là lúc mà nàng đi Mua đèn phay Đang. นำลงนี่ยายขีนนางใส่เลยนางหันนะใส่ขับรถนางก็เชื้อเป็นน,นี่หนีบดาร์ค่ะก็คืออันนี้นบอุคลหลอกซะก็เป็นอันนี้ตาันคือกระยาเพราะนี่ทั้ทงตีนทั้งมือหมองค่ะ

พามาเห่นเลยพอจากเมือได้บ่ายเสียงกระตูนเลยพี่นนองเสียงรถท่อมอนนิน่อยเป็นนังหลังบ่ายยามทุ่งนาทุ่งนา